ทำไมถึงต้องเปลี่ยนโช้คนะครับนะวันนี้ Hyundai H1 นะครับมาเปลี่ยนโช้ค Tein นะครับ ENDURA PRO นะครับสำหรับสายพ่อบ้านนะครับลดอาการย้วยยนโคลงเสียวนะครับเพื่อนๆนะ อัปเกรดนะครับต้องใช้คำนี้นะ โช้คต้องอัปเกรดนะครับถามว่าทำไมถึงอัปเกรดนะฮะโช้คเดิมมันต่างกันยังไงนะครับนะอันนี้เนี่ยเราเอามาให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับสำหรับสาย MPV ทั้งหลายเนี่ยเพื่อนๆสังเกตได้เลยนะครับรถ MPV รถ PPV นะครับที่เป็น7ที่นั่งอเนกประสงค์ทั้งหลายนะครับมันจะมีอาการนะครับก็คือการโยนนะครับการโค้งนะครับนะสังเกตได้ดีนะครับเวลาตอนเข้าโค้งก็ดีนะครับหรือคนนั่งหลังนะครับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่ขับข้างหน้าไม่เป็นปัญหานะครับแต่เมื่อไหร่ถ้าคุณนั่งข้างหลังตรงนี้นะครับนะแถว2หรือแถว3นะครับ จะมีอาการเมารถนะครับนะโช้คเดิมนะครับมันจะผลิตออกมานะครับตัว MPV ก็ดีหรือ PPV ก็ดีเนี่ยมันค่อนข้างจะนุ่มนะครับนุ่มผมพูดเลยว่านุ่มนุ่มกว่าโช้คนะครับที่จะทำการเปลี่ยนใหม่นะครับนะโช้คบ้านเรามีเยอะแยะเลยนะครับแต่ถ้าสำหรับสายพ่อบ้านเนี่ยนะครับขับความเร็วประมาณไม่เกิน120 103นะครับตัว Tein Endura Plus เนี่ยนะครับหรือ ENDURA PRO นะครับ2อย่างนะครับอันนี้ผมว่าพอแล้วนะตอบโจทย์แล้วนะครับราคาก็กลางๆไม่ได้สูงนะครับแล้วก็ไม่ได้แพงนะครับแล้วก็ไม่ได้ต่ำนะครับเป็นเกรดของญี่ปุ่นนะครับตัวนี้ผมจะแนะนำของสายพ่อบ้านครอบครัวเยอะๆนะครับตัวนี้ ENDURA PRO เนี่ย Tein ตัวนี้นะน่าจะเหมาะนะครับเพื่อนๆ นี่ตัวสีเขียวนะครับเพื่อนๆดูไว้เลยนะตรงเนี้ยเหมาะสมแน่นอนนะครับตรงนี้นะถามว่านะครับนะต่อด้วยว่าเราจะไปทำไมต้องเปลี่ยนโช้คนะเราไปดูกันมา ตามผมมานะอันนี้เสียงดังมาตามผมมานะครับ มาเลย ตามมา นี่คือโช้คของเดิมนะครับเป็นโช้คของเดิมนี่โช้คของเดิมนะครับก็จะเป็นโช้คเขาเรียกว่าโช้คเดิมโช้คแก๊สนะครับเพื่อนๆดูนะ อันนี้เนี่ยเขาเรียกว่ามันโช้คเนี่ยถามว่าแก๊สมันหมดแหละมันก็เสื่อมสภาพแหละถามว่าเราทำได้ไหม เราไปบิ้วได้ไหมบิ้วได้เพื่อนๆบิ้วได้ผมก็ไม่ได้ว่าบิ้วแต่บิ้วตอนนี้เนี่ยผมว่าอะไหล่พวกนี้เนี่ยบิ้วแล้วคุ้มไหมดีกว่าต้องใช้คำนี้ถ้าซื้อใหม่อ่ะคุ้มกว่าไหมอันนี้ก็ลองไปตรวจสอบกันเองนะครับเนี่ยนะครับนี่ก็คือโช้คนะมันโช้คเขาเรียกว่าเนี่ยโช้คตายนะนี่ จุบลงไปเห็นไหมเนี่ยผมเอาแค่มือลงไปนะเนี่ยแล้วมันก็ไม่ขึ้นละนะครับความยืดหยุ่นมันไม่มีละนะฮะ หรือความนุ่มแล้วกันเอาอย่างนี้แล้วกันอันนี้โช้คตายมันไม่เห็นภาพอันนี้ความนุ่มมันเห็นไหมเนี่ยหมูเอามือกดลงไปเนี่ยมันนุ่มแล้ว นะครับ ถามว่าโช้คอัปเกรดนี่โช้คอัปเกรดนี่เนาะนี่อ่ะเดี๋ยวรอก่อนโช้คอัปเกรดนะครับเนี่ยเห็นไหม นี่นะวันนี้ผมเอามือไปแล้วนะ อันนี้สองมือสองมือสองมืออ่ะสองมือละ เนี่ย มันจะมีความแข็งของมันอยู่เห็นไหมครับนี่ การขึ้นการลงเห็นไหมครับ นี่เพื่อนๆเห็นไหมการขึ้นการลงมันจะขึ้นลงช้าเห็นไหมครับ นี่มันจะมีการไอ้นี่อยู่เขาเรียกว่าตึงมือเห็นไหมครับนี่เราลงไปใช่ไหมแล้วมันขึ้นช้านั่นหมายความว่านะครับโช้คเดิมเนี่ยมันจะขึ้นเร็วลงเร็วนั่นหมายความว่ามันจะนุ่มมันจะควงมันจะย้วยนี่ไง เห็นไหมครับพอโช้คใหม่ปุ๊บเนี่ยมันจะมีการขึ้นเห็นไหมขึ้น ขึ้นอ่ะลงเดี๋ยวก่อนเอาลงก่อนอ่ะลง นะครับเห็นไหมลงก็ลงช้าเพราะมันหนืดขึ้นก็ขึ้นช้านะครับตัวนี้อ่ะอันนี้มันเป็นระบบ twin tube นะครับโช้คตัวนี้นะของ Tein นะครับ นะมันเหมาะกับสำหรับสายความเร็วต่ำอยู่แล้วนะครับระบบ twin tube มันไม่เหมือนกับ mono นะ mono นี่ก็จะเหมาะเขาเรียกว่าความเร็วสูงนะครับก็คือ จะหนึบในช่วงตอน100 120 103นะครับเวลาเข้าโค้งหรือกำลังเลี้ยวอะไรต่างๆเนี่ยก็พวกระบบ monotube เนี่ยก็จะดีนะครับแต่พวก twin tube อย่างเงี้ยนะครับก็จะเหมาะความเร็วต่ำอย่างที่ผมบอกว่าสายพ่อบ้านแล้วกันเรียกว่าสายพ่อบ้านนะครับตรงนี้นะเอามาให้เห็นกันนะครับสำหรับรถ ที่ MPV แล้วก็ PPV ที่เพื่อนๆบางทีเห็นเนี่ยทำไมเขาถึงเปลี่ยนกันเยอะแยะไปหมดนะครับ เปลี่ยนกันเยอะแยะเปลี่ยนเพราะอะไรทำไม หาเหตุผลนะครับนะ อันนี้ก็คือเหตุผลละนะเอามาให้ไปดูเป็นตัวอย่างนะครับผมนะยังไงก็ฝากติดตามนะครับคลิปดีๆนะครับหรือปรึกษาได้ที่ TW Auto นะครับนะ ยางล้อโช้คเบรกนะครับนะเราแนะนำตามจริงนะครับนะตามการใช้งานนะครับเพราะ ทุกๆท่านเนี่ยการขับขี่ไม่เหมือนกันนะครับการใช้งานก็ไม่เหมือนกันนะครับก็มาปรึกษาได้นะครับที่ 0957299159 นะครับผม